สวัสดีค่ะ นุ่มนิ่มนะคะ เซลล์นุ่มนิ่มค่ะโตโยต้าป้ายแดง by Siri นะ นี่อย่างที่สัญญากันไว้ วันนี้เดี๋ยวนุ่มจะมารีวิวการใช้เครื่องเสียงของรถ Ative นะคะเย้ นี่เป็นตัวท็อปนะคะ Sport Premium เดี๋ยวเราเข้าไปในภายในรถกันเลย
นะคะตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะคะ นี่ไปที่หน้าจอของเรากันเลย จอของเรานะคะเป็นจอแบบระบบสัมผัสนะคะ มีขนาด 6.7 นิ้วนะคะ พร้อมกับเป็นกล้องมองหลังด้วยนะคะ ตัวนี้รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android CarPlay นะคะ มาที่การตั้งค่าบลูทูธให้คุณลูกค้านะคะ นี่ไปที่ข้างบนรูดลงมาเลยนะคะ จะขึ้นมาเป็นการตั้งค่าทีมบลูทูธการแสดงผลและ power เนาะ ทีนี้เราเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่านะก็จะขึ้นมาเป็นข้อต่างๆ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นระบบ Audio การแสดงผลหรือบลูทูธในจุดนี้นะคะก็จะเป็นภาษา ซึ่งภาษาตรงนี้คนที่ใช้งานอยู่แล้ว อยากตั้งค่าเป็นภาษาไทยคลิกเข้าไปที่ตรงตั้งภาษานะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาอื่นๆนะคะ อันนี้นุ่มเซตที่เป็นภาษาไทยให้แล้วเนาะ การตั้งค่านาฬิกาเขตเวลาแสงนะคะ หน้าจอเนาะการออมแสงมาเถอะชื่ออุปกรณ์ของเรานะคะ ในคันนี้เนาะชื่อ Car Multimedia โอเค เสร็จแล้วทีนี้ เข้าไปที่บลูทูธเนาะก็จะขึ้นมาก็จะเป็นบลูทูธเปิดอยู่นะคะ รายการอุปกรณ์ที่จับคู่แล้วคือการใช้งานอยู่แล้วว่างั้นเถอะ เพิ่มอุปกรณ์ตอบกลับอัตโนมัติ ปฏิเสธอัตโนมัติ รหัสพินอะไรประมาณนี้ แต่เราเข้าไปเลือกที่เพิ่มอุปกรณ์ เป็นภาษาไทยใช้งานง่ายค่ะ เพิ่มอุปกรณ์เสร็จปุ๊บของเราชื่อ Car Multimedia Ative ค้นหาอุปกรณ์ นี่ ค้นหาอุปกรณ์นะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะ โทรศัพท์ที่นุ่มใช้นะคะรุ่นนี้เป็น vivo เนาะ ซึ่งขึ้นชื่อมาแล้วนะคะ vivo 1920 vivo 1920 เสร็จปุ๊บ คลิกเข้าไป นี่ที่โทรศัพท์นะคะก็ขึ้นมาว่าคำขอจับคู่บลูทูธนะคะนี่โปรดตรวจสอบถูกต้องไหมหมายเลขจับคู่โอเคถูกต้องแล้วก็คลิกตกลง แล้วก็คลิกที่โทรศัพท์เราด้วยนะคะตกลงแล้วรอสักครู่หนึ่งนะคะมีการจับคู่สำเร็จแล้วยินดีด้วยค่ะ มีการเชื่อมต่อสำเร็จนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปที่ หน้าจอหลัก นี่ฟังเพลงสวยๆสบายๆชิวๆเลย การใช้งานเชื่อมต่อได้ง่ายมากนะคะ ไม่จำเป็นแบบว่ายุ่งไม่ต้องยุ่งยากอะไรว่างั้นเถอะ วันนี้เนาะนุ่มสอนให้เป็นการใช้จอระบบสัมผัสในเกี่ยวกับการบลูทูธเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้วตามสัญญานะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะเดี๋ยวนุ่มจะขออนุญาตรีวิวอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะได้ให้กับ ลูกค้าผู้ใช้งานเนี่ยนำไปศึกษาเพิ่มเติมได้ หลังจากที่รับรถกับนุ่มไปแล้วนะ หรือ ถึงจะไม่ใช่ลูกค้าของนุ่มก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาหรือว่าโทรศัพท์หานุ่มก็ได้นะเอ้ยไลน์ก็ได้ เดี๋ยวนุ่มแปะไลน์ไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยเผื่ออยากจะติดต่อสอบถามเรื่องรถอื่นๆ มาเป็นลูกค้านุ่มนะคะเดี๋ยวนุ่มดูแลให้อย่างดีเลยค่ะสิริเพชรยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ